สวัสดีทุกๆคน ที่ติดตาม เดี๋ยววันนี้เรามาต่อผมนะ ผมคุณพี่เขาค่อนข้างจะเนี่ยโดนสไลด์มา จากผมตรงๆพอสไลด์ปุ๊บมันก็กลายเหมือนผมหยิก นี้มาต่อให้ยาว ไม่รู้จักพอคนเราอย่างนี้เลยค่ะ รีบใจร้อนซอย อันนี้เราจะข้างหน้าเดี๋ยวไม่เอาเราจะเอาข้างหูไป เพราะเราจะเอาด้านหลัง น่าจะสัก2ชั้นกว่านะ เพราะวันนั้นมัน ของเธอมีบ้างนี่รวมหมดเลยปะล่ะ
นี่แหละ
รวมหมดเลยใช่ไหม
เนี่ย
รวมอันเก่าอันใหม่หมด
เนี่ยอันตะเนี่ยพอ อืม
นี่เราก็จะมาต่อ
นี่
ด้านหน้าด้านข้างหูก็เริ่มยาวแล้ว มันจริงเลย
เออต่อผมสวยว่ะ พอทำอยู่ร้านนี้ประจำทำมาหลายปี
นี่เราก็ตัดหัว เราก็ยิงซิลิโคนนะ เอาปุ่มโตหน่อยเพราะปุ่มเล็กแล้วมันไม่ไหว เอาน้ำฉันหกไปไหนหมด เปิดที่ไหน เครื่องร้อนพอดี ตอนนี้เราก็จะมายิงกันนะคะ พอยิงกาวเสร็จให้ทั่วเลยแล้วเราก็ มือแต้มน้ำ แต้มน้ำแล้วก็ม้วนตัวนี้ไม่ติดอีตัวก่อนอะ
ติด
มันจะติดมือหมดเลยอันนี้ไม่ติด
อืม
มันปนกันมา
ทีแรกอะติดเหนียว
อันนี้ดีแล้ว
เหนียวนึบติดมืออะ
นี่เราก็ มันให้เท่ากันเลย ให้เสมอ นะคะ อันนี้ก็หวีได้ ปุ่มพอดีไม่ใหญ่จนเกิน เราจะรุนหันมานี้ดีกว่าแล้วแค่ก้าวขานุด ไม่งั้นมันลำบาก โอเค
อ่า
แล้วก็ตัดหัวนี้ทิ้งก่อนนะคะให้มันเสมอ แล้วเราก็เอาผมขึ้นมา แล้วก็กาวยิงข้างในอยู่ด้านนี้ให้ดูหนาๆแล้วเราก็นั่นสักพักแล้วก็ใช้นิ้ว จุ่มน้ำนะคะ แล้วก็ค่อยๆม้วน
เดี๋ยวคนไปลักจำหมด
เอาเถอะ นี่ได้ไปต่อกันเองได้คนที่อยากต่อนะ ใช้เทียนก็ได้นะถ้าไม่มีตัวยิง ต้องเอาปุ่มแน่นๆเลยเพราะว่า
อืม
เขากลัวจะหลุดง่าย ถ้าเราดูแลผมน้อยๆเนี่ยดูแลดี ครั้งก็ต้องตัดอย่างนี้ ไม่ยากค่ะทำกันเองก็ได้ จะไปงานไหน
ไปงานไหนเราไปนู่นเลยละเดี๋ยวกลับบ้านละลี อยู่ติดกับเขาแก่นจันทร์ละ
เอาดวงนี้ดวงเดียวดีกว่าสะท้อนอันนู้นน่ะ สะท้อนแล้วมองไม่เห็นเลยโอเค อันนี้เราก็จะให้เขาเย็นนิดหน่อยแล้วเราก็อันนี้นะอย่าเพิ่งไปแต้มเลย โอเคเห็นไหม แล้วก็บิด เราก็ทำอย่างเงี้ยตลอดแถวเลย ถ้าตรงนี้มันนั่นกลัวมันจะนั่นเราก็ลายอย่างนี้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  เราก็บิดจะทำอย่างเงี้ยทั้งชั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็เสร็จชั้นแล้วมาดูชั้นสองกัน อันนี้เสร็จแล้วนะคะแถวนี่
บอกว่า
เดี๋ยวเรามาดู ชั้นสอง
เมียหลวงไม่พอใจผลักไปแจ้งความ ไปโทษ ไม่ให้เป็นตำรวจอีกต่อไป โหแรง นายตำรวจคนนี้ เมียหลวงไม่ยอมให้ถอดยศเลย ไม่ให้เป็นตำรวจอีกต่อไป
อันนี้เราก็จะมาทำชั้นสอง ชอบใส่น้ำมันหรือเปล่าเนี่ย ผมมัน
ไม่
นะ
ก็เมื่อคืนนี้หนูเอาไอ้นี่จุ่มนิ้วจิ้มจิ้มน้ำมันมะกอก
อ๋อ
โรตีที่ผมมัน ติดค้างอยู่แหละ
อ๋อ
แล้วหนูก็สระ
อ๋อ
ตอนนี้หนูก็นั่งโพกหัวไปด้วยแหละมันก็เลย ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่
อันนี้เป่าแล้ว นี่เราก็ช่อสอง ชั้นสอง รอให้แห้งนิดนึง
มันเหมือนผมมันจะเป็นมันคือว่าหนู
ผมเป็นมัน รู้เลย
แต้มมันนี่แหละน้ำมันนี่แหละแต้มมาที่นิ้วนิดๆไม่ได้ละเลงหัวหรอก แต้มแค่เอาช่อที่มัน
อันนี้เราก็ม้วนเลยนะครับ เราก็ต้องทิ้งให้หายเย็นหน่อยเดี๋ยวร้อนๆแล้วมันจะนั่นนี่สวยได้แค่นี้
อืม ชุดแรกอะบางทีสาๆไปเหมือนมันละลายไปทีละหน่อยละหน่อยมันจะเหลือแต่ผม มันก็เลยหลุดง่าย
เพราะพวกนี้เจอความมันไม่ได้
อ๋อหนูก็ใจบางที เจนาบอกไม่ให้ใช้ทรีทเมนต์อะไรหนูก็ไม่ใช้หรอก
มันลบล้างกันได้แปลกนะ นี่เราก็รอสักครู่ ให้เบาๆแต้มไปก่อนให้นั่น
มีสองพี่น้องอยู่ ในหมู่หนูมันก็ต่อผมมาหลายปีแล้วแหละ ต่อเองมั่งถอดเองมั่ง ใช้ถอยมันไม่มีผมเลยเจนา
มันไม่ใช่เข้าใจไหมพอต่อเองแล้วเวลาว่างๆอ่ะชอบมานั่งดึงไง
เออ
พอนั่งดึงแล้วผมตัวเองก็หายหมดแต่ก่อนนาก็ต่อพอต่อเองปุ๊บ
อ่า
มันไอเนี่ยผมอ่ะพอเรารำคาญรำคืนเราก็จับแล้วเราก็มือเข้าไปแหวกผมก็ขาดไงอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่มันโอ้
<laughs> ได้
อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปหนีบกันนะคะเนี่ยสวยเลยค่ะ
ได้
ผมข้างบนหยิกก็เพราะว่าเขาซอยมา ซอยไม่โกนมาแล้วที่พอซอยไม่โกนปุ๊บ มันไม่ได้กลายเป็นนั่นมันกลายเป็นดีดไปเลยกลายเป็นเหมือนผมหยิก นี่เดี๋ยวมันหยิบช่วงบน เอ้ยมึงจะกลับบ้านไม่ถูกกันพวกมึงนี่ อันนี้เราก็จะมันหนีบแล้วค่ะ นี่ พอดีแล้วมันก็สวยแต่ยาวไวเนี่ย
นะ
เพราะว่าเราต่อมาไงมันเหมือนดึงกันเนี่ย
นะ
มันยาวไวแต่แรกมันสั้น
หนูถอดผมมาขึ้นเอ๊ะผมมันก็ยาวเหมือนกันนี่ว่า
ยาวแล้ว เราซอยไล่ไว้ให้ไง
อืมใช่
อันนี้เราก็หนีบนี่ ได้ส่งแล้ว ใครสนใจก็มานะคะ
ถึงว่าทำผมมึงไม่ไปไหนนะอยู่อย่าล่าเริง
ถ้ายาวนี้ซอยหนีบให้เรียบร้อย ชั้นละ300ค่ะปกติเนี่ยยาวถึงสไหนเลยนะ อันนี้เราก็หนีบให้มาเป็นทรงแล้ว
เป็นดี
ข้างๆเดี๋ยวให้ยาว
ว่าหนูได้ยินยานางหนูไม่เครียดหนูขำมากกว่า เสียงดัง อีกเสียงดังอะพาขำ จะได้รู้จักซะบ้าง
นี่สวยเลยป่ะตอนแรกมันจะมาแบบ ที่ให้ดูนะ อันนี้เราต่อเสร็จแล้วนะ เราจะต่อยันข้างบนเลยก็ได้สวยไปเลยอะแต่ต้องรออีกสัก2ชั้น ยาวเลยแต่นี้ก็อันนี้ก็ดีแล้วเหมือนข้างล่างลากไซข้างบนทุย ที่อื่นเขาว่าชั้นแล้วต้อง150นี่ชั้น100เองไม่ได้เอาแพงนะผมเองอะ หนีบให้เสร็จเนี่ย สวยเลยทุยสวย ตัวสั้นข้างหูเนี่ย เห็นแล้วเครียด
โอ้โห พยายามโหภาวนายาวแย่นี่ก็ยังดีนะยาวมาจนมัน
ซอยมันก็คนลูกค้าจะกลับไปที่เลหรือว่าน่ารักเลย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมทุยสวยเลยไหนยืนดิ อ้าวนี่ปะต่อสวยแล้วนะคะ จากมาผมหยิกๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็ยังไม่ยาวเท่าไหร่อันนี้ก็สวยแล้ว มาเสร็จแล้วก็ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด มึงก็ฟ้ามไปประเทศนอก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบาย สนใจก็มานะคะยาวแค่นี้ก็ ถ้าชั้นละ300ถ้าต่อหลายชั้นก็คิดว่า250นะหนีบให้เสร็จนะคะผมเองด้วยนะคะที่ร้านเนี่ยสนใจก็มานะคะที่ซอยสั้นๆกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบายเอา3นิ้ว
โอ้โหนายก